แม่
ครับ หมอกเต็มเลยครับ
รถเราด้วย
ใช่ครับ
เลยเนี่ยเป็นหน้าผากเลยอะ
ใช่
เพราะว่าไม่ชินเนี่ย
หมอกเต็มเลย นี่คืออำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมน้องนาวิน
ไม่ใช่
หมอกครึ้มเต็มไปหมด
ดูฝั่งวิน
ใช่ บรรยากาศ
ฝั่งวินมันเต็มมันจุกอะ
บรรยากาศสุดยอด
มัน
เมืองกลางสายหมอกฝน หน้าฝนก็มีหมอก หน้าหนาวก็มีหมอก
หน้าเมฆมี
ไปโรงเรียนแต่เช้าไม่ได้เลยอะ หมอกเต็ม
สงกรานต์จะมาตอนหน้าร้อนเท่านั้น
ใช่แล้ว เออ รู้อีกนะนาวินอะ บรรยากาศดีเลย ดูดิ สุดยอดจริงๆ นะ
สงกรานต์จะไปปากซองก็
ชอบลูกสาวแม่ครับ ดอกแก้วมังกร ออกดอกดีมาก ดู ลูกเต็มเลย นี่ นี่ ครึ้มทั้งวันตกแล้วค่ะทุกคน ฝน ชุ่มฉ่ำค่ะ
เอาแต่ไม้ยังไง ว่ายแดงดีจัง
แม่น
นี่